ก็ขอยินดีต้อนรับเหล่าชาว Roblox ที่แวะผ่านทางมากินเตี๋ยว หรือจะจอดเข้าห้องน้ำและลูกค้าประจำทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในคอนเทนต์5 แมปน่าเล่นใน Roblox กันอีกแล้ว ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็ทำมาได้หลาย EP แล้วนะครับ แต่ดูเหมือนว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจคอนเซปต์ของคอนเทนต์นี้ ก็ขออนุญาตอธิบายให้ฟังหน่อยก็แล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจตรงกัน คอนเทนต์แนะนำ5แมปนี้เนี่ยไม่ใช่การจัดอันดับแต่อย่างใดนะครับ เพียงแค่ผมเนี่ยไปค้นหาเจอเกมอะไรมา ก็จะเอาชื่อเกมนั้นๆ ไปวางไว้ในหมวดหมู่ต่างๆ เช่นสมมุติว่าถ้าเป็นเกม FPS เนี่ยผมก็จะเอาไปต่อไว้ในคิวของ list เกมยิงๆ และถ้าครบ 5 ชื่อแมปในหมวดนั้นๆเมื่อไหร่นะครับผมก็จะเอามาทำเป็นคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันนั่นเองเลยขอย้ำไว้อีกครั้งนะครับว่านี่ไม่ใช่การจัดอันดับแต่อย่างใดลำดับเกมที่ออกมาก่อนหลังเนี่ยก็ไม่มีผลต่อความสนุกของตัวเกมทั้งนั้นนะครับโอเค มาเข้าหัวข้อของเรากันดีกว่าครับ ในวันนี้เรามาอยู่กันในหัวข้อแมปเกมทำลายมิตรภาพครับ ถ้าพูดถึงเกมทำลายมิตรภาพเนี่ยหลายๆคนอาจจะนึกถึงเกมแนว PVP ต่อสู้กันอะไรพวกนี้ แต่บางครั้งเนี่ยเกมแนวนี้ก็อาจจะมาในรูปแบบของเสริมสร้างความสามัคคีกันก็ได้นะครับ อารมณ์แบบว่าทีมเราสามัคคีคือพังอะไรพวกนี้ โดยในคลิปนี้ผมก็ได้รวบรวมแมปหลายๆประเภท ที่เล่นแล้วต้องบอกเลยว่า รู้ตัวอีกทีเพื่อนก็หายไปเสียแล้ว จะมีแมปอะไรบ้างนะครับ เราเข้าไปดูกันกับ 5 แมปแนวทำลายมิตรภาพ
Welcome to Idiotic Investing, the game where people draw works of art and bid on them with recklessness abound.
Idiotic Investing ฉันพร้อมแล้วที่จะเป็นสุดยอดจิตรกรพันล้านครับ Idiotic Investing เป็นแมปที่พัฒนาโดย Milwis เราเนี่ยจะได้เป็นจิตรกรที่ทำการวาดภาพ เพื่อส่งเข้าไปประมูลเพื่อรับเงินครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราจะต้องเข้าร่วมการประมูลด้วย เพื่อเงินที่มากขึ้นยังไงล่ะครับ เริ่มต้นเนี่ยเกมจะให้เราวาดภาพทั้งหมด 2 ภาพ โดยก็จะมีโจทย์มาให้เราวาดตาม ซึ่งเราก็ต้องวาดให้เสร็จภายในเวลาที่กำหนด หลังจากนั้นเนี่ยเกมจะเข้าสู่ช่วงการประมูล โดยเราจะได้รับคำใบ้มาว่ารูปแบบไหนเนี่ยมีราคาดีบ้างและไม่ดีบ้าง โดยแต่ละคนเนี่ยจะได้รับคำใบ้ตรงนี้ที่ไม่เหมือนกัน นั่นเลยทำให้เกิดพลังมิตรภาพขึ้นมาครับ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถหลอกเพื่อนๆได้ว่า รูปที่กำลังโชว์อยู่เนี่ยราคาดีนะประมูลเลย หรือเราเนี่ยอาจจะสังเกตเห็นได้ว่าเพื่อนเราน่าจะมีข้อมูลว่ารูปนี้เนี่ยดีมาก และอาจจะทำการแย่งการประมูลดันราคาให้มันสูงขึ้น เพื่อให้เพื่อนเราทำกำไรได้น้อยลงก็ได้ครับ หรือถ้ารูปที่กำลังโชว์อยู่เป็นรูปของเราเนี่ย เราก็อาจจะตีเนียนแอบดันราคา เพื่อให้เราได้กำไรสูงยิ่งขึ้น ก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ และทีเด็ดเนี่ยมันอยู่ที่ระบบนี้แหละครับ ระบบสกรูถ้าหากเราใช้สกรูใส่ใครเนี่ย แล้วคนคนนั้นดันมีเงินที่พอจะประมูลได้นะครับ ระบบจะบังคับให้คนคนนั้นเข้าร่วมการประมูลโดยทันที โดยที่ผู้เล่นคนนั้นจะไม่สามารถใช้สกรูใส่กับคนอื่นๆได้ จนกว่าจะมีคนมาประมูลแข่งนั่นเอง โดยในระหว่างการเล่นนะครับ หากเราเงินหมดเนี่ย เราก็จะสามารถกู้แบงค์ได้ด้วย เกมจะจบลงก็ต่อเมื่อรูปภาพประมูลครบทุกรูป จากนั้นเนี่ยก็จะมาคำนวณกำไรกัน และนำไปลบกับเงินที่กู้มา สุดท้ายใครมีเงินเยอะสุดนะครับ ก็จะกลายเป็นผู้ชนะไป ถือว่าเป็นเกมที่วัดเหลี่ยมกันในระดับหนึ่งเลย โดยแมป Idiotic Investing นะครับ เป็นแมปที่เล่นได้ฟรีครับ และสามารถเล่นใน PC และก็มือถือได้ด้วย Dare To Cook แมปทำอาหารผลงานจากทีม Duo Tel Studio Dare To Cook เนี่ยจะให้เรารับบทเป็นพ่อครัวมือใหม่ ที่รับจ้างทำครัวร้านต่างๆแบบพาร์ทไทม์ครับ เราและเพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำอาหารตามออเดอร์ลูกค้า ให้ครบตามจำนวน ฟังดูก็อาจจะไม่น่ามีปัญหาอะไรนี่นะ และเพื่อนมันจะหายตรงไหน แน่นอนครับว่าเราเนี่ยเป็นพาร์ทไทม์ซึ่งก็จะต้องโดนจ้างมาในช่วงเวลาเร่งด่วนทำให้ลูกค้าเนี่ยมารุมๆสั่งออเดอร์เรากันอย่างบ้าคลั่งครับ และลูกค้าทุกคนเนี่ยก็มีความอดทนที่จำกัดด้วย หากเราทำออเดอร์ลูกค้าไม่ทันเนี่ยก็จะลุกหนีไปเลย เราและเพื่อนๆจะต้องคอยแบ่งหน้าที่กันทำคนละอย่างให้ลงตัว เช่นคนหนึ่งเตรียมจาน หั่นหมู อีกคนประกอบอาหารเพื่อเอาไปส่ง ซึ่งถ้าใครทำไม่ทันเนี่ยก็อาจจะทำให้สายงานปั่นป่วนไปได้นั่นเอง บอกเลยว่าถ้าเล่นกันเยอะๆเนี่ยนัวกันอย่างมากครับ แมปนี้สามารถเล่นใน PC และมือถือได้นะครับ โดยจะเป็นแมปเล่นฟรีไม่เสีย Robux ด้วย แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าแมปนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่าแล้ว ตัวเกมก็ไม่มีอัปเดตมาสักระยะแล้วครับ แต่ตัวเกมเนี่ยถือว่ายังเล่นได้สนุกมากอยู่ Rail Frenzy มาเป็นวิศวกรสร้างรถไฟกันดีกว่าครับ Rail Frenzy เป็นแมปที่พัฒนาโดยสตูดิโอ Out of Box โดยแมปนี้เนี่ยจะให้เราและเพื่อนๆทำการต่อรางรถไฟ เพื่อเดินรถไฟจากสถานีหนึ่งไปยังอีกสถานีหนึ่งให้สำเร็จ โดยที่รถไฟเนี่ยไม่เกิดอุบัติเหตุเสียก่อน ความมันก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราและเพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำการช่วยกันสร้างรางรถไฟ โดยจะต้องทำการตัดไม้ ขุดหิน และเอามาค้าเป็นรางรถไฟเพื่อนำไปวางครับ แต่มันยังไม่หมดเพียงเท่านั้น เพราะในการวางเนี่ยก็จะมีอุปสรรคมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเราเนี่ยจะต้องเคลียร์ทางให้โล่ง หรือจะต้องสร้างสะพานข้ามแม่น้ำก่อน รวมถึงตัวรถไฟเองเนี่ยก็จะมีอาการพวก overheat เป็นบางทีด้วย เราเนี่ยจะต้องทำการเอาน้ำไปดับตัวเครื่องให้เย็นลงนั่นเอง ซึ่งยิ่งไปด่านหลังๆเนี่ยมันจะมีอะไรพวกนี้เกิดขึ้นรัวและเร็วมากครับ จนบางทีถ้ารีบๆเนี่ยลืมไปเลยครับว่าเอาถังน้ำไปไว้ไหน สุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาตามหากัน ยิ่งตอนรู้ว่าใครเอาไปวางเนี่ยโอ้โห มิตรภาพสั่นคลอน เฮ้ย
วะ
มันเอาจริงแล้วมันเอาจริงแล้ว
ไปฝั่งนู้น
เฮ้ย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 ไปไม่ได้
มันจะเติมน้
กูไปไม่ได้กูไปไม่ได้ <laughs> ตัวเกมจะเป็นเล่นแบบจบเป็นตาๆไปครับ ซึ่งในแต่ละรอบที่เล่นเนี่ยก็จะสามารถอัปเกรดรถไฟเราให้ดียิ่งขึ้นได้ มีทั้งลดอุณหภูมิ เพิ่มช่อง craft เพิ่มช่องวางอะไรพวกนี้ครับ ด้วยแมพ Rail Frenzy เนี่ยเป็นแมพที่สามารถเล่นได้ฟรีครับ แล้วก็เล่นได้ทั้ง Android และ PC ครับ Super Golf เกมตีกอล์ฟสุดปั่นแบบ casual ครับ Super Golf เป็น map ที่พัฒนาโดยสตูดิโอ Nosny Game เป็นเกมตีกอล์ฟที่เราจะได้เป็นลูกกอล์ฟเลยครับ เป้าหมายของเราก็คือทำการตียังไงก็ได้ให้พาตัวเองไปลงหลุม โดยที่มีจำนวนการตีน้อยที่สุด เราจะได้ควบคุมทิศทางและน้ำหนักการตี แต่แค่นี้เนี่ยอาจจะง่ายเกินไปครับ ตัว map ก็เลยจัดการออกแบบให้สุดปั่นกันไปเลย ไม่ว่าจะเป็นการตีแบบข้ามฟาก ตีชิ่ง ตีเหินฟ้า เข้าวาร์ป อุปสรรคต่างๆที่จัดมาให้เนี่ย บอกเลยว่าไม่พร้อมให้คุณตีลงหลุมแน่นอน เกมจะจบลงก็ต่อเมื่อตีลงหลุมครบ 18 หลุม ใครมีแต้มน้อยกว่าก็จะชนะไป นอกจากโหมดทั่วไปแล้วเกมก็ยังมีโหมดมาให้เราเลือกอีกหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดที่สามารถกระโดดได้ เมื่อเราตีลูกแล้วเนี่ยเราจะสามารถกระโดดสูงๆได้ 2 ที หรือการแข่งกันว่าใครจะพาลูกเข้าเส้นชัยได้ก่อน หรือโหมดนี้เลยที่แนะนำให้เล่นกับเพื่อนๆครับ เพื่อเสริมสร้างมิตรภาพ นั่นก็คือโหมดชนกัน ลูกกอล์ฟของทุกคนเนี่ยจะสามารถชนกันได้ครับ แค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่ามันจะวุ่นวายขนาดไหน ตั้งใจเล็งๆอยู่เนี่ยโดนเพื่อนยิงพุ่งใส่ซะงั้นครับ ฟินมิตรภาพเต็มร้อยกันเลยทีเดียวด้วยแมป Super Golf นะครับ เป็นแมปที่เล่นได้ฟรีและสามารถเล่นได้ทาง PC แล้วก็มือถือครับ Epic Minigame หลายคนก็น่าจะรู้จักแมปนี้กันบ้างแล้วนะครับกับ Epic Minigame แมปที่พัฒนาโดย Typical Type ตัวแมปเองก็ถือว่าอยู่คู่ Roblox มานานพอสมควร โดยก็จะเป็นแมปที่รวบรวมมินิเกมต่างๆ มาให้เราเล่นครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยมีมากถึง 124 เกมกันเลยทีเดียว แต่ในคลิปนี้ไม่ได้มาขายในส่วนนี้ครับ แต่จะมาขายอีกหนึ่งโหมดที่มีอัปเดตเข้ามาในเกมสักระยะแล้วครับ กับโหมดปาร์ตี้ รูปแบบการเล่นเนี่ยจะเหมือนกับ Mario Party หรือ Pummel Party เลยครับ ที่จะเป็นเกมกระดานให้เราเดินแบบช่องๆ โดยเราจะต้องทอยลูกเต๋าออกผจญภัยไปใน map เพื่อทำการรวบรวมเงินเพื่อเก็บไปซื้อคริสตัลให้มากที่สุด โดยจะมีราคาอยู่ที่อันละ 20 บาทครับ ซึ่งในการหาเงินเนี่ยก็จะอยู่ตาม map เลยครับ โดยหากเราลงช่องสีเขียวเนี่ยจะได้ 3 บาท สีแดงเสีย 3 บาท และสีม่วงเนี่ยก็จะเป็นอีเวนต์พิเศษต่างๆ เช่นได้ไอเทมของขวัญ หรือเกิดอุบัติเหตุทำให้เราต้องไปเริ่มใหม่ในจุดเริ่มต้น โดยหากทุกๆคนเดินครบรอบหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมีการสุ่มมินิเกมต่างๆ ขึ้นมาให้เราได้แข่งกัน ผู้ชนะเนี่ยก็จะได้รางวัลเป็นเหรียญ10 บาทนั่นเอง ซึ่งความมันของเกมนี้นะครับอยู่ตรงที่ไอเทมเนี่ยแหละครับ มีทั้งเต๋า2หน้ากากขโมยของ พร้อมให้เรากวนเพื่อนได้ตลอดเวลาครับ อารมณ์แบบเพื่อนเราเดินมาอย่างยากลำบากเนี่ยใกล้จะถึงจุดซื้อคริสตัลอยู่แล้ว อยู่ๆนะครับเราก็ใช้เต๋า2วิ่งตัดหน้าไปซื้อก่อนแบบ มิตรภาพ โดยไอเทมเนี่ยก็จะสามารถหาซื้อได้จากร้านค้าด้วยนะครับ ซึ่งก็จะไม่มีการบอกนะครับว่าเราเนี่ยซื้ออะไรไปบ้าง เกมจะเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ10 turn ก็จะทำการประกาศหาผู้ชนะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงที่พร้อมพลิกได้ตลอดเวลาครับ เพราะว่าจะมีการแจกรางวัลพิเศษนั่นเอง โดยจะเป็นการสุ่มรางวัลแบบว่า คนเดินเยอะ คนเก็บเงินเยอะ คนดวงซวยอะไรพวกนี้ครับ จบเกมนะครับ ใครได้คริสตัลเยอะที่สุดก็จะชนะไป ซึ่งสามารถเล่นได้ทั้ง PC และก็มือถือนะครับ ครบเรียบร้อยแล้วนะครับกับ5 map แนวเสริมสร้างมิตรภาพ ที่ดูแลเพื่อนน่าจะหายเสียมากกว่าครับ หวังว่าจะชวนเพื่อนๆไปเล่นแล้ววันถัดมาเนี่ยจะไม่หายไปจากชีวิตหรอกนะ อันนี้พูดขำๆแซวๆเฉยๆนะครับ ไม่ต้องไป trigger มันมาก แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยไม่ใช่การจัดอันดับ และคิวของเกมเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับความสนุกของเกมด้วย ใครถูกใจคอนเซปต์เกมไหนก็ตามไปเล่นเกมนั้นกันได้ หรือถ้าหากใครที่คิดว่ามีเกมไหนที่ควรมาอยู่ใน list นี้ เอาจริงๆไม่ต้องไป diss map ไหนหรอกครับ เพียงแค่มาป้ายยาให้ทุกๆคนตรงใต้คอมเมนต์ ถ้าคุณป้ายยาเก่งป้ายยาเจ๋งเนี่ยทุกคนพร้อมเข้าไปเล่นกันอย่างแน่นอนครับ และถ้ามีคลิปที่เป็น part 2เกี่ยวกับเกมแนวนี้นะครับ มันก็อาจจะมาอยู่ใน list ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมเองก็ขี้เกียจหาเหมือนกันหยอกหยอกหยอกเพราะผมเนี่ยก็อาจจะได้รู้จัก map ดีๆจากพวกคุณนั่นเองครับ เอาเป็นว่าใครชอบเกมไหนอยากแนะนำ map อะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เต็มที่เลยครับ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็สามารถกด sub กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อช่วยกันดันยอด reach ได้นะครับ หรือจะ support ด้วยการสมัคร member หรือกด Super Thanks เนี่ยก็สามารถทำได้แล้วเหมือนกัน โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ